เจ็บปวดตรงนี้เมื่อกี้หยิบ iPhone ขึ้นมา เป็น iPhone สิบ นะครับ แล้วแฟนก็บอกว่า
แสกไม่ได้แสกไม่ได้แสกไม่ได้ เอาโทรศัพท์หนูสิ พามาร้านปทุมเค้กค่ะ ร้านปทุมเค้ก
ไม่เสียงเมา
เนี่ย เขินมีคนเดินมา
ร้านปทุมเค้กเนี่ยอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่ในเมืองเลยครับ เอกมัยซอย สิบสอง ครับ ใครมาจากทองหล่อตรงมาทางทองหล่อซอย สิบ ผ่านดองกี้แห่งใหม่ แล้วก็เห็นมาเลยนะครับ แต่ไกลครับ ร้านสีเหลืองแจ่มเลยครับ ส่วนภายในเนี่ยประกอบไปด้วยเมนูแบบอาหารไทยไทยนะครับ เช่นแกงเขียวหวานไก่ต้มยำหมูตุ๋น รวมไปถึงเมนูยำต่างๆครับ อ้ำถ้ายังไม่พอแล้วก็ยังมีพวกก๋วยเตี๋ยวอีกมากมายทีเดียวนะครับ บางเมนูก็ชื่อไม่ค่อยคุ้นและเพราะว่าอาจจะดูโบราณไปสักหน่อย แต่บอกเลยว่าอร่อยไม่ใช่เล่นนะครับ ส่วนใครชอบเมนูแบบฝรั่งพวกสตงสเต็กเนี่ยก็จัดไปตามที่ชอบเลยนะครับ วันนี้พามากินร้านปทุมเค้กนะฮะ เขาว่ากันว่าร้านเนี่ยอยู่มานานตั้งแต่สมัยแถวนี้เป็นทุ่งนาอยู่เลยนะครับผม อ๋อ คือสมัยก่อนเนี่ยแถวนี้เขาเรียกกันว่าทุ่งบางกะปิครับ แต่ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวรอชมรายการใหม่กันละกัน ช่วงนี้ขออ้อนแฟนกันก่อน คือแถวเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นทุ่งนา แล้วก็ร้านเนี่ยมันอยู่มานานแล้วตั้งแต่ สองห้าหนึ่งเก้า ครับ แต่ว่าสาขาเนี่ยเขาย้ายมาจากสุขุมวิทซอย สามสิบ ต้นๆ นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ กำลังตั้งใจอ่านเมนูอยู่เพิ่งมาครั้งแรก
สงสัยไหมครับว่าทำไมเรียกว่าทุ่งบางกะปิ เพราะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่เหมือนกับ เอ่อ
อ่ะนึกได้แล้วโทรบอกนึกได้แล้ว
advance กินอะไรดีครับ
เนี่ยค่ะมันมีเยอะมากเลยนี่
เมนูมีสองหน้านะ
อ่ะ
คือหน้ากะเพรากับหน้าไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
มีอะไรบ้างครับ
มีอาหารประเภทยำประเภทแกงแล้วก็กับเป็นข้าวกับข้าวต่างๆแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ผัดไทยสุกี้พาสต้า เยอะมากเครื่องดื่มก็มีเยอะมากนะคะมีขนมหวานด้วย
วิธีง่ายสุดคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
ถามพี่เขาว่ามีอะไรแนะนำบ้างครับ
ไม่ต้องเลยเพราะว่าบอกอ่านเองสิ เอาเมนูมาวางตรงหน้าบอกอ่านเองสิ
งั้นขอเวลาสั่งหน่อย ดูซิว่าจะมากินอะไรกันดีนะครับ
จ้า มาแล้วเมนูแรกค่ะ ผัดไทย เป็นวุ้นเส้นผัดไทยนะคะ แน่ บีบมะนาวไป เข้ามาใกล้ๆสิคะคุณ อาหารต้องซูมค่ะต้องซูม
กลัวมือมันสั่นไง
อืม นี่ ว้าว
แล้วดูหน้าคน
น่ารัก
ความรู้สึกที่แบบได้อาหารก่อนสามีเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ก็ค่าเท่ากันเพราะไงสามีก็ต้องช่วยกินทุกเมนูอยู่แล้ว แต่ของหนูหรือของสามีสามีก็ต้องช่วยหนู
บรรยายมาซิว่าเป็นไงบ้าง
หอมมากตอนนี้สิ่งแรกที่ได้รับคือ
หอมมาก
แบบนี้ก็ได้
ไม่ได้หรอกนานๆเล่นที ช่วงนี้มีฮอตไงเออาก็แบบชี้นิ้วสั่ง
<laughs> อันนี้ดัชนี
เพชรมังคุด
ดัชนีไม่ใช่ดัชนี ให้สามีชิมก่อน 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 อ่า
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อืม อร่อยหนึบหนับ
มันหอมมาก
อือหือ
อืมอืม
แบบโบราณใช่ไหม
ใช่
นี่อร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยอร่อยเลย
เส้นหนึบหนับดิ
ชอบกินแบบเส้นวุ้นเส้น อืม
การคิดเลย
อ๋อคำนี้หนูตั้งใจให้แฟนมันใหญ่
เอาเหรอ
อืม ช้อนไปค่ะ
อ่ะ อืม อืม ผัดพริกกุ้งปลาสลิดครับผม
อืม
ดูหน้าตาเป็นไงบ้างครับคุณแฟน
หน้าตาดี น่ากิน ดูแล้วเหมือนเป็นข้าวผัดโบราณสีมันจะมีความแบบเข้มๆหน่อย มีแบบซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยลองชิม
ผัดพริก กุ้งสดปลาสลิด ตุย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 
ยังเจียวมากเลย น้ำปลาสลิดด้วย
คุณ อืม อืม
อร่อยไหมคะ
เผ็ดนิดนึงแต่ว่าผมว่าอร่อย อืม มีคะน้าด้วยนะ
อร่อย
ขอบคุณครับ อื้อหือ
มาเป็นชั้นๆเลยอะ
มาแล้ว นี่คือปลาแห้ง ครับ แตงโมนะครับ
จ้า
แล้วก็ โรยลงไปแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ ทานนะครับ เป็นอาหารในวังสมัยก่อน
ต้องเป็นคนโบราณแค่ไหนถึงกินเป็นเนาะเพราะว่าปกติคุณยายหนูกินเป็นนะนี่คุณอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมเป็นคนที่รักความ
รักหนู
รักความโบราณ เพราะมันเป็นวิถีที่เราไม่ควรปฏิเสธมัน
อืม ชื่นใจไหมคะ
บอกเลยว่าหวานและอร่อยมากนะครับ แตงโมแช่มาเย็นๆ เนื้อทรายๆซะหน่อย อื้อหือ ตัดมาพอดีคำ โรยกับปลาแห้งที่แบบว่าเจียวปลาแห้งหอมๆ มาคู่กับหอม แล้วก็มีน้ำตาลด้วย โอ้โห เข้ากัน เข้ากันครับ อร่อยฟินจริงๆ ใครมาปทุมเค้กเนี่ยห้ามลืมเลยนะครับ กับแอร์แคร์ แล้วก็ซื้อกลับบ้านไปด้วยกับขนมปังเนยสด จัดป่ะ ปทุมเค้ก อื้อหือ อร่อยฟินเฟอร์ คุ้มจริงๆ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ไปก่อนกันละกัน ไว้พบกันใหม่คราวหน้า เออ คราวก่อนไปเที่ยวสมุยมา ยังไม่ได้ลงคลิปเลย ถ้าใครอยากเห็นภาพสวยๆ แล้วก็อ้อมพบกันใหม่คลิปหน้ากันละกันนะครับ วันนี้ไปก่อน ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ บาย